สวัสดีครับผมก็พ่อผมนิวส์คุ้งกับการรีวิวแก้มฮิตแบนไบร์แมนี่พาร์ที่เจ็ดปะไม่แน่ใจว่ะเจ็ดน่าจะเจ็ดอะแล้วนะครับกับพาร์ทนี่ You อเ t เด w a วอชดาวนายต่ต้องระวังให้มากกว่านี้นะนะด้านชั้นนายจ๋าพาร์ทสุดาผมก็เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ชอบเป็นจีเอหรือเกเ็นจเออะไรนักหนาเป็นพาร์ทแรกที่มีลิฟต์แล้วก็มีกล้องมุมจอนปิดอะไรมั้งใที่จำได้ ลิฟน่งลิขึ้นลงได้อ่าฮะเดี๋ยวก็รับชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไอ้สงนี้ตอนนี้พุ่เรืองอะกันเนี่ยเนีอ่อาวุธที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันอวุธโครนพูดถึงอาวุธครนเป็น มันโอที ok oh ่อ ah. ันตรายสุดในโลกนประมาณนี้หรือเปล่านะเ47คาเชทวิงแฮมลูกทายของเชทวิงแฮมว่าไงนะอ๋อฮะคมหมายของเาชทลูกาใช้วิงแฮมใช่ไหมเนี่ยยี่สี่ตุลาคมวันสี่คิดมาสิ่นี่นะ ฉันมีเป้าหมายนายถ้าเกิดนายจะสนใจนะสนใจแล้วจะส่งมาเลยส่งบิ๊บเค้กมาเลยบิ๊บเค้กนี่ไงแชรบิ๊บหนึ่งมจ่าร้านจัดการอินอีฮุนนี่ลอสดีแฮมวิลเลนนักถ่ายเอ้ยใครผู้เชี่ยวชาญการถ่ายหนังโปรและลูกชายของแชรบวิงแฮมแชร์วิงจูเนียร์เป็นใครก็ไม่รู้ นักชักว่าวมออืออาชีพผมเรียกเขาว่าคอ c บ b l o c พอลากูจำไม่ได้กันโอเคเชงเมันเอซีนแ้วก็พอนกันเลยเอาทีมาบุลเลอร์มาเจมจีพ่อวนี้ไม่ต้องขางเอาไปไม่ใช้เลยเซงเมิโอเคมีได้ขายบ้างเสดซื้อได้บ้างเอ่ยหนอ i ะ a รนะบอหอตจวแรกก็เสือเนี่ย ไ<อ>้าองแชดตวัตอน,น,น,นอย่านี่อ้ันมันมันเศษยังไงเคไปตอตก,ตตกันเลยไม่มีอะไรเลยยังไงฟ้าโอเคช่างมันตามไปช่างกันเลยไปลูกันเลยแม่งหน้าแม่งหืนสะสนเลยคุณลอนี่ดีฮาวิแลนด์ราชาหนังโป้นะครับกับแชดวิงแฮมสายาคอกบล็อกเป็นนักชักว่าเมือชีพ เราตไปฆาตรงนี้มันหืนเกินหืนเกินพิกัดไม่ได้ไม่ได้เราต้องหืนที่สุดในโลกเราคือเอเดนสี่สิบเจ็ดอ่ะม, mark มีเวชชินมาร์คด้วยเราต้องฆ่าใครคนหนึ่งเหรอเวชชินมาร์คข้างหลังวอท์หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างไรมีเวชชินมาร์คด้วยว h ชิเดอร์ออกอยู่นี่ไงเราต้องฆ่า ลอนลอนสัยวินลองกับแชร์ดิงแฮมมนี่ก็คือแหล่ะจัดเอ็ดเดิวผมเท่าโอเคเชังมานเรามาดูกันเลยมัดแต่แล้ใครเดินเข้าไปเ e l l o Guys จิงกะเบลจิงกะเบลจิงกะออร์ทาเวหัวทำไมในหัวร้านจังแต่หัวชันมันไม่มีอะไรเลยเฮ้จิงกะเบล จริงกระเบลตรงนี้มีแขกนะมางานข้างบนก็มีกองวันจรเปียซึ่งกูก็แอบเข้าไปข้างหลังมึงไม่มีใครรู้ว่านานเท่าไหร่ทึ๊กดดิบเวดามินิตรอหน่อยรอหน่อยอยากเห็นหัวในใายใส่ส็งจริงหัวใส่กิงอย่างนี้ไม่หนาวเลยไงอยากได้หมวกใสจ่จังเบข้อมองหน่อยได้มไหมจ๊ะใส่ยห,ยหมวกที่อยูบ่บนหัวในายให้หน่อยฉันหนาหัวจะตายแลวไม่เห็นเลยไงว่ ฉันหายใจเป็นเป็นสายลมเลย <laughs> หายใจเป็นเสียงเพลงเลยโอ้โหแล้วเมื่อไหร่ลิฟมันจะมาฟ้า What the f u c k โอ้ยชาดึงิงเลยเมื่อไหร่ลิฟมนจะมาวะ <laughs> ไอ้สาลิฟโอ้มาแล้วเยีย่ยมชาจริงๆเลยแล้วกดชั้นไหนเนี่ย I love you อ่ากดลิฟไงเปลีด้สยซิเฮ้ยแบบไอสัตว์กดลิฟด,ดิผมแบบเพนพอมอ๋อ โอเคไปละฮัลโหลก้าฮัลโหลก้า g u ฮัลโหลก้านามิเป็นใครอ่ใชเบนอยู่ป่ะเนี่ยขอโมกหน่อยได้ไหมมีหมงไหมไม่มีเหรอเซงเบยไปหามมที่หนึ่งทีนึงก็ได้หนาหัวจึงเบยลยของเราอยู่ไหนโอ้นั่นไงเจอปหมายของ,องเราแล้ว แล้วกายเป<ร> mm ้าหมายของเราอยู่นี่ไงโอ้ Ooh, เราแรงจุงเบแต่ทำไมผมไม่ได้ขาวจังเลยหนาวใช่ไหมล่ะมึงอกิ้ไงแต่ตงตัวอย่างี้มาเดินในฤดู <laughs> มีไอ้เดะหนาวใช่ไหมล่ะใช่แล้วผมทำไมขาวทุกคนเลย <laughs> เป็นโรคคลีเ mm hmm. มียหรืออะไรสักอย่างหรืไงแล้วกายโอ้เป้าหมายของเราอยู่นี่ไง,ง,ไง mm hmm. คุณคุณชื่ออะไรนะ mm hmm. คุณแชดวิงแฮมจูเนียร์หรือที่ชื่อว่าโอ้โ oh, อ้จุงเบย์ ดีชื <Emmanuel> ่อ <Specifically> ว <speaking> oh. ่าลนี่บเลาวลาบลาลาลาลลาชลลลลโอ้โโอ้นมเป็นนมโอ้หาน่าจะไปไหนอะแล้าทำไมคุณนายหมดลงกันเลยเอาละโอ้โจไล่กูไปเดียวเจ็บกูแน่แนี่ปีได้ด้วยใช่ไหมโอเคปีไม่ได้โอเคเชิงมัน let's go guys เราต้าไปไหนดีวะว้แล้วเข้าไป ไปแดกเล่ากันนี่ไไปโดนเ่า <laughs> มองกูทำไมไอ้กูยิงแสกหน้า,เ,านเลยสัตว์ภาษาเงนกัางเลย What should I do Hello guys มันคริสต์มาสเดี๋ยว,วไ,ยวได้ของขวัญจังเ้ยยังควันไหนโดได้ป้างนี่ยของขวัญกดโดนไปทักอย่างโอเคเชิ่มัน Hello guys Hello guys This will give you the extra oomph you'll need to what make the most of your time. So grotto, yeah, you know what I mean. yeah, yeah. Get yourself a VIP heart and what we'll the have a real good time together. Get me to the grotto, man! Get me! The... What this? I'll for this I'll for, I'll for this i for this สำหรับนักศึกษาเจ้าสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาที่เค้งศาสนาให้กลายเป็นสัสตว์ป่าได้เย็ดโรยับเซ็กที่ว่ามันคือไวอากาชันดีนี่อทอร่ะขนาดซันตา้นตาที่ทำง,งานทั้งวันหนึ่ง <S <S แดงนี่เลยมันไม่ใช่เด็กขนาดซันต้าแดงนี่เลย เห็นไหมละ่ะเขาเดา364วันทำง,งานมันเดียวเองมันยี่ยม,มายานเยี่ยมมากๆเลยก็ใช้ได้อยู่อ่ะมิน,น่าซันตาไม่นออดออทำงานที่ไหนโดเอ้ยเดา <laughs> ตลอดเวลาโอเคแล้วก็ไกูต้องมีบัตร VIP e เข้างานได้โอเคอาจะไปไหนก่อนดี so glad, ไม่แบบลองหาที่ใหม่บ้าง บัตดรดวเพียวได้ที่ไหนว่างว่า s t ะสตา l ์เอ๊ะ่เอ้ยขอเซฟก่อนแล้วกันคงไม่ได้แต่กอยากลองเดินดุทั่วๆหน่อยทั่วงานนิสหนึ่งคำนิสหนึ่งนิสหนึ่งไม่เจ็บ s t าร์โ l ลใครเห็นกูนไหมฮัล l หลไกส์ โ oh. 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 อ้โอ้เราเดินดูได้ทั่วได้มีโอ้ oh, ฉันบนเป็นดเดตัไปอันนี้มีอะไรไหมไม่มีเค okay. เดินไปท่าทั่วกันเลยโอ้ oh, oh. มีคนเห็นฉันโอเคโอเคกู okay. Okay. มาผิดทาง โอเคกลลงก็ได้ออกข้างไหนวะเสียหาทางออกไปเจออ๋อากมกอกไปขบวนเลย Hello guys ไปทางออกอยู่ไหนวะตามไปมันทำไมกันเยอนะแยะนั้งหน Hello guys อ๋อย่างตางไมไปปอนะตามเป็นฝูงเลย เออเดนดาวทำไมเลิกนาจชะโอสเตนด์ดอเอาเพนน่าดอเอ็นโคเแตนดอเอ็นเพนน่าดอโอ้เฮียยิงนะสัตว์อ๋อใครนี่ก็ยิงอ่ะหาทั้งออกไม่เจอเอาไงดีวะไอ้เหียอยากได้ชุดใครตะคนหนึ่งมีใครให้ชุดกูได้บ้างเลยเนี่ยสัตว์กูหนาวหัวใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ว่าจะทำขรัวเยด็ดแล้วเก็บไว้หน่อยดีกว่า mm hmm. ใครมีชุดบ้างไหมเนี่ยมีใครมีชุดบ้างไหมขอชุดหน่อยขอชุดหน่อยได้ไหมสาธุดไฟเด้เอออะไรชุดจังเลยเออเอาชุดอากใครดีวะ อืม mm hmm. นอกแล้วไอเฮียชุดอยู่ไหนงาได้ชุดห้องแล้วเนี่ยโอ๊ยม,มีอะไรมีทางขึ้นลงเนี่ย What is this way? อยู่ที่ไหนเนี่ยวะไปไหนเนี่ยตัวอะไรอ่ะโอ้ เป็นทางแล้ว y งใครทางนี้ไหมเสม,มันเห็นแล้วอ่ะโอ้มันบักกูสองเมื่อกี้ อจบไปสิสวยจ้ะอันนี้คงไม่มีใครมาเห็นแล้วมั้งแรกบอดี้มาเล่นเหมืนใครสุดๆเลยอันนี้มีใครเห็นมั้งคงไม่เห็นมั้งอย่ามานทางกูรลดแหละทางทังสะดวกนะครับทุที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย อาแล้ว guys โอ้ยเยี่ยมเราไปเลยเหยียคนแรกของเราเลยใครวะอืมเยวเดินบล็อกไปไปเรื่อยๆแล้วกันเจอใครก็โดคนนั้นก่อนใส่คนนั้นก่อนโอ้นั่นอะไรใ,ใครกำลังทำอะไรอยู่เซฟเซฟเซฟเยี่ยม Hello guys ส oh, ์ก็มีการเรียกได้ yeah, oh, wow. What you want? Oh, เยดโรโอ้ว้าวว่าที่ไอ้ต้องการอะไรจ๊ะอ๋อจับเทปี้แล้วเดี๋ยวเธอจะจับเทปี้ก่น <c oughs> อนเฮ้ยเหยียฉีดฉีดแล้วมึงเนี่ยอ้อเธออยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหน้าเยี่ยมมากเลยโอเคได้แล้วจับปีนแล้วโอ้มีปืนด้วยเยดโด ไอเดออ่าอ yeah, oh, oh. ่าอึบอึบอึบไอแย่คอมขึ้นคอมลากบอดี้มาเนี่ยใครเห็นจับการซ้ำที่หลังเตียงหลังโซฟาโอ้วัดเด้ออะไรอ่ะมีีกคนละไอเด้อนั้นกูซ้ำเป็นคูลแลยกันเอ้าเหยียดลากไม่ได้สแหม่ปลอมตัวมาหรือไงอืม การสับชิ้นๆเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ที่จะทำในครัวจ้าที่จะทำในชื่อครัวจ้าจะมีทำครัวแล้วก็แม่งไอ้เหี้ยพอกกูหยิบมีดขึ้นมามันก็ไม่ใช่หยิบมีดขึ้นมาพอกกูปั๊มมีดปั๊มมันก็หลุดปุ๊บเลยสับเซ็งไปอย่าละเอาคาข้างล่างโอเคเอาไหม ไอซากูลืมมาบากักเกมนพานนี้นบกักพามปาของลงพื้นดิฉันนั้นเกมเดงขอคนมากครับแด <c oughs> งไปแล้วนี่ที่ไหนชิ <c oughs> ไอซา,าไปฆ่าใหม่อีกรอบหนึ่งบอกก็อไอีกรอบหนึ่งเริ่มเล่นใหม่ยดดีเล่นนิดเดียว,วมันเป็นเฮียอะไรเมาเา็นี่ยอ่ะ อยากชักวอลเดชันไม่มีถุงยางนะไหมืลองของมึงแล้วการชักวอลใช้ถุงยางที่ไหนนะมึง <c oughs> เขียววอล็ล่าในส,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 สบายสบายแล้วเป็นยามเยี่ยมไม่มีใครสงสัยเล่าอยากูยังอยากยังคงอยากได้หมวกกว็ดีหนาวหัวเหลือเกินแล้วกายวัชรเดือมมีใครอยู่เลยอจาจะจัดการอีนี่กลอบหนึ่งยังไม่หนำใจเลย เซ็งเบอร์ีนี้แหละประหมายคว t i o ั m a r าของเราเป็นนักฆ่าเราลองฆ่ามันด้วยเมื่อเราจะไม่ได้เฮียก็ตามเถอะเล่าไกส์ guys. แบอจ้จะยิงไม่ตายกันก็รู้ดิ แคร์ okay. ใครมาแม่มังกาเ์ียงออูอาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราแค่ซ้ำเธอไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครงสงสัยเราเเราจะไปฆ่าอ e. ีผู้ชายคนนี้นะครับคุณโอเพนคุณชื่ออะไรนะเบนแฮนคอกไม่ใช่คุณชื่ออะไรวะแชดบิงแฮมกูเป็นแฮนคอกที่อะไรของกุนะูเนี่ยโอเคแล้วเราซ้ำ คนผู้หญิงนักฆ่านั้นเรียบร้อยแล้วมีเสียงอูอ้ายแย้ยยมม,ามา่วงวายแล้วก็จะมาฆ่าอีนั่นกันมิสเตอร์ทำก็แค่ยืยหน้ากันไปมองบนฟ้าเอาเฮียยังอยู่วะช่างมันนั้นเราก็เล็งซิงว่าบุนเลืขึ้นไปบนฟ้านั่น็ยิงกั่หนึ่งน,นั่นแหละกเก็บปืนจบครับกลับบ้าน <laughs> เล็ดมากเป็น เป็นเป็นเฮียที่เลิศมากโอเคช่างมันไปต่อกันเลยวอล์กเราโกงเงิเราเดินไปชันก็จะไปฆ่าอีหัวอีอีอหื่นครับแล้วที่เราฆ่าคุณคุณคุณ,ค,ณคุณชื่ออะไรลืมลวไอเฮียชักเบานักชักเบาไปแล้วเราจะเราจะมาไปฆ่าโอ้หหัวอุ่นจุงเบือ่อแล้วไกด์ guys, ไปฆ่าตาชัน มันชื่ออะไรวะลืดมนะัวน,นี่อะไรอ่ะไูดได้เด็ดมันเสียงเมึนกันนะนี่เปอะไรวะพูดหลังเฮียอะไรวะอืมไปไหนวะลรีบแอสจะรลิฟต์อยู่ข้างหลังกลัวโอเคบอดี้ใช้เนฟาวฟาวได้ละอัเลิกกันแล้วข, Hello, guys. ขึ้นลงนี่ไปชั้นล่างไอ้ข่ายนะค่า อ,อีนัอีนหนังโบกายครับอ่าไปที่สตูด ouais. ิโอลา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 นมีรูด้วยเมสซราบวสงสัยมากว่ามากว่าทาไมลิฟตมันต้องมีรูเลยวะลิฟันประเทศไหนของมึงโอเคเราจะไปการฆ่าอีแก่นันกันเลยโดยการเซฟก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวราพลาดนี่มันเดียวจบในรอบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเริ่มเซ็งกับชั้นนี้แล้วเอ็มอยู่ข้างนอกโอเคอยู่ทางขวาใช่ไหมพันเลยโอเคทางนี้โอเคใช่แล้วบอกแล้วโอลินแล้วที่ระเบียงโอเค เราต้องฆ่าหมาด้วยในภารกิจนี้คราช่นมาร์คใช่ไหมเราต้องฆ่าหมาด้วยฮ่าฮ่าฮ่าหมาก็เงียบไปแล้วทุกคนก็ไม่มีนเกิดขึ้นนะครับ noting h happening แดงก็แดงแล้วไงแดงแล้งไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีใครเห็นมีใครรู้ ไอเฮียมันเป็นแดงนานจังวะเสร็วเสียลนะเว้ยแล้วเราต้องมาเอาของในห้องนี้เซฟก่อนเซฟเซฟเขาต้องเอาวิดีโอเทปเลยทุกอย่างในห้องนี้ป่ะใช่ป่ะบบมีิาชัินลูกจะมีอะไรอย่างหนึ่งเดีย๋ยนะดูก่อนจำไม่ได้ <laughs> เนี่ยดีเทียบวิดีโอเทปเขาต้องขมโมยวิดีโอเทป ริสเบิลเทวอสฟิมเป็นหนังโปที่แชด์บิงแฮมถ่ายคู่กับลอนโอ้ยยดรอเอ็นนีูคู่เกย์นึกว่าเป็นผู้คู่ชายยดร,ยดร,ยดรอที่แท้คู่เกย์เอาเอาคลิปคู่เกย์ไปดูเองนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชายคนนั้นดูแล้วคลิปมันอยู่ไหนวะอยู่แถวนี้ยี่ยอยู่นี่เอาไงดีวะมันเห็นอนะ่ะมันมองเราอยวู่อ่ะวอร์ชุดได้ดู ฮันหลังที่ให้หันหลังสงสัยกูทำไมหยิบแม่งเลยย่มไอ้อกระเพนไปละบ๊ายๆนะอ,อ,อ,อันนี้เปัดไฟเชื่อชัดได้นะจ้ะปิดไฟเฮ้่ยมโอเคอันนี้ไรเฮลโล่กัสมีกล้องถ่ายรูปด้วยขอถ่ายด้วยกันนะครับ แล้วกายเพลงใหม่ของเรื่องนี้เปสี่เจ็ดรู้จักไหมเพลงนุ่นเนี่หัวล้านผมกลมอ,อน,นาั้นจะไปไหนฉันเป็น,พนเพลงนะเวย้ยชี้ไปไหนให้กูไปไหนว่าชื่อไดด้วยให้กูปีมันไดขึ้นไปสองไฟด้วย <laughs> หัวกูล้านแต่กูไม่โอเคชางมันกลับบ้านเลยคิดถึงแม่แวาทางกลับบ้านอยนู่ไน อ้าลิฟอยู่ไหนอ๋อถึงขวาเยี่ยมขออีเวนตอ่ะไม่ลิฟจะมาอือิ้ถึงแม่มามาอยู่ไหน <c oughs> อ่าลิฟใหม่จะมาอยากกลับบ้านไปดูนมแม่แล้วอือยิ้ถึงแม่ดวนมแม่โ <c oughs> อ้ยหวัวช่างใสเหลือเกิน นายได้แม่มาใช่ไหม <c oughs> อ๋อแล้วเมื่อไหร่พี่จะมาในกูก่ิฟเล็บเราใช่ไหมโอเคเยี่ยมได้แล้วไปชั้นไหนวะเฟิร์สฟอร์ไปหยิบชุดสุดของเราก่อนใช่เลยอืมหอส้อนของนายช่างรอดเหลือเกินเอ้ยแล้วไกส์บอกกัแล้วก่อนที่จะไปหยิบเสือ้อเื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเซฟก่อนเพื่อก่อนภายในชีวิตจะซับซินเซฟเซฟ เสร็จปุกลับบ้านเออเราเอาชุดที่แม่ทักเอที่แม่ที่แม่ที่แม่เย็บให้ด้วยแล้วชุดกูเลยไปทางไปทางไหนวะโอห้องน้ำห้องน้ำใช่ไหมใช่แล้วกูเข้ามาทำไม <laughs> <laughs> โอเคอ่วชุดอยู่ไหนวะ walkway เส้นทาง ที่นี่ที่ไหน <laughs> โดนดิฉันโหดร้ายกับทันเดิมด้วยกันแล้ไวไงดูดูกระเป๋าข้างหลังมีทางลับด้วยอ่าชุดอยู่ไหนหวะมันในดโดนลงไปนี่ไปไหนหวะไปห้องน้ำโอ้ยลืมเพนดอไม่ใช่ห้องน้ำหมดแล้วเจอห้องน้ำโอ้อุ่นจุงเบือ่อไอหุ่นเอ้ยใครได้ยินเสียงมันถ่ายรูปช่างมันมนี่อะไรนี่อะไร โอ้ไม่ดูโอเคไปต่อกันเลยบอกเรา going round บอกเรา and back y ียต๋ไม่ใช่แล้วไม่เอาโอเคไปต่อ <c oughs> <c oughs> หนาวจังเลย <c oughs> ไม่เข้าใจอากาศใส่ชุดพวงนี้มา <c oughs> เล่นน้ำได้ยังไง hello guys อืมเอาพันดอแล้วก็ไปหา กลับไปไปไป,ไปเอาชุดของเรากันเถอะชุดที่แม่ถักให้เย็บให้ชุดนี้มันคันเหลือเกินชุดที่แม่ถักเย็บให้ดีสุดในโลกแล้วอยู่ไหนวะเจอแล้วเฮียเลิกกายเสื้อกายเยี่ยมหล่อขึ้นมานทันทีแมงก็ดูเหมือนเดิมต่ <laughs> างก,กันตรงสีมันจักน้อยกว่านั้นแหละไม่ต่างก,กันเลยจริงๆนะนเนี่ยโอเค วอลกกลับไปทางเดิมยังรวดเร็วมีใครรู้ว่าเรามาอันนี้เปิดไฟช่วยชัดด้วยเป็นนโยบกกกกายของเรา oh, <boy. S 1> อจะใชัท้ทางนี้โอเคแล้ว oh, <laughs> โอ้ยได้ดอแล้วก็วอล์กแบ็คทูมายฮาวกลับบ้านเราเถอะสม้มเลยอืมกดดิฟลง เยี่ยมนั่นก็กดไปที่เพียย่ยมเดี๋ยวเวลากลับบ้านแมวมีข้ามเลยไม่ขามเลอตายเปิดประตูซะในนาของพระเจ้าเปิดประตูซะซูลรลิฟ์เปิดได้ทีเดียวโอเคยี่ยมแลต้องนซ่อนไม่ยหยใครเห็นกล้องเรามีใครรู้ว่าเรามาแล้วเราก็กลับบ้านกลับสู่ เรือของเราหลู่ชิบหายเลยกลับแล้วแย่ผ่านแล้วผ่านแววโอ้ช็อตไฟยี่สิบคนอัคคาเลยกู yeah, เลยแย่มากเลยคอนทินิ่วกายเขาทินิ่วกายเขาทินิ่วกายแววเลนไววเลนหนึ่งแล้วเออเป็นสตั๊กเกอร์แต่ไม่มีโนโนโทลิตี้ก็ไม่เดละก็ใช้ได้อยู่นะโอเค ฮาร์กิจเสร็จสมบูรณ <cat> ์สแต็กรวันเปิดวันเตะบายพลิตโอเคอืมขอบคุณที่ที่ติดตามชมนะครับเพราะกับผมนิวส์คุณได้เหมือนกันนะสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย